สวัสดีค่ะ ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ร่วมกันนั่งสมาธิฟังธรรมในวันนี้นะคะ ก็เอ่อเราเรียนแล้วก็ศึกษากันมานานพอสมควรแล้วนะคะ คาดว่า ทุกท่านน่าจะพอที่จะสามารถ เหมือนกับพิจารณาแล้วก็ทำความเข้าใจสภาวะจิต แล้วก็สภาวะต่างๆของใจตัวเองเพื่อที่จะดับคลายสิ่งที่ตกค้างติดข้องอยู่ในใจของตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็จะพานั่งทำ เอ่อเพื่อที่จะทำลายสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็เอ่อเหมือนกับเผื่อจะเป็นไกด์ไลน์ให้ทุกๆท่านได้ทำความเข้าใจกับตัวเองอีกที อย่างที่บอกว่าในเวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วมีคนพูดนำหรือกล่าวนำให้เนี่ยมันก็ มันก็จะเป็นความคิดและความเข้าใจของคนคนนั้น มันยังไม่ใช่ความเข้าใจของตัวเราอย่างแท้จริง แต่มันก็จะปลูกฝัง มันก็จะปลูกฝัง เอ่อ ความเข้าใจแล้วก็ปัญญาให้เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้นทีทีละน้อยนะคะ น้องสิงนอนอยู่ข้างล่างจ้ะ ดังนั้นก็ในตอนนี้นะคะ ก็เหมือนกับค่อยๆสะสม ค่อยๆปลูกฝังไปทีละน้อย จนกระทั่งเรามีความรู้มีความเข้าใจ เป็นของตัวเราเอง เป็นความคิดเป็นปัญญาที่ เกิดขึ้นของตัวเอง กว่าที่มันจะเป็นความเข้าใจของตัวเราเองได้ มันก็เกิดจากการได้ฟังแล้วก็การสะสม จากการรับฟังผู้อื่นอย่างนี้มานี่แหละนะคะ ดังนั้นในตอนนี้ก็ จะพาทุกท่านเหมือนกับพิจารณาทำความเข้าใจเพื่อที่จะทำลายสภาวะใจที่ตกค้าง ความขุ่นมัวขุ่นข้องที่ติดค้างอยู่ในใจของเราออก ซึ่งจริงๆแล้ว การทำลายความขุ่นข้องที่ติดข้องอยู่ในใจเนี่ย เราควรจะทำทุกวัน เพราะว่าในแต่ละวันเรามีการกระทบมากมาย แล้วก็มีการกระทบที่ทำให้เราไม่พอใจ ทำให้เราหงุดหงิด อันนี้มันมีอยู่เป็นธรรมดา ดังนั้นก็ต้องควรจะพิจารณาอยู่เนืองๆนะคะ ดังนั้นในตอนนี้จะขอพาทุกท่าน ทำสมาธิกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธาปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธาปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธาปิติอิ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอเจริญพระกรรมฐาน ขอฐานแห่งพระกรรมฐานอันข้าพเจ้าเคยบำเพ็ญตั้งแต่อดีต จงมาเป็นฐานกรรมฐานในปัจจุบัน ให้กรรมฐานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ข้ามพ้นบ่วงมารถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ในการชาติปัจจุบันบัดนี้เดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้านะคะ ดับความคิดทำลายความฟุ้งซ่าน ดับความหงุดหงิดงุนง่านที่มีอยู่ในใจ ใจว่าง จิตสงบ รับรู้ถึงความสงัด รับรู้ถึงความสงบนิ่งภายใน ใจเข้าสู่อุเบกขา นิ่งเฉย ปล่อยวาง สงบระงับภายใน ในจิตที่สงบระงับว่างเปล่า พิจารณาทบทวนตนเอง หนึ่งวันหนึ่งคืนที่ผ่านมานี้ จิตของเรานั้น ตวัดไป เพราะความหงุดหงิด อึดอัด ขัดเคืองในเรื่องใด กับผู้ใดหรือไม่ พิจารณาสาวหาเหตุ แห่งความหงุดหงิดไม่พอใจนั้น จิตของเรานั้น เดิมที ว่างเปล่า บริสุทธิ์สะอาด เหตุใด จึงหงุดหงิด ขุ่นเคือง อึดอัดขึ้นได้ เหตุใดๆ ย่อมไม่เกิดเพราะผู้อื่น แต่เกิดเพราะภาวะในใจของเราเอง หากเรายังคง สาวหาเหตุจากภายนอก ย่อมไม่สามารถ ดับทุกข์เพราะความวุ่นวายในใจของตนได้ เมื่อใด พิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เข้าใจเหตุ แห่งความโกรธ ความหงุดหงิด อึดอัดขัดข้องที่แท้จริงได้ ใจย่อมปล่อยวาง จิตย่อมสงบสุข ความโกรธ ความหงุดหงิด และความอึดอัดคับข้อง ไม่ทำให้จิตผ่องใส ไม่แช่มชื่น ไม่รื่นเริง ตรงกันข้าม จิตของเรา กลับเศร้าหมอง หดหู่ ร้อนรน ทุรนทุราย นี่เอง คือโทษแห่งโทสะ แม้มีกำลังน้อย ไม่ถึงความโกรธ ขุ่นเคืองและผูกโกรธ เป็นแต่เพียงความไม่พอใจ ความขุ่นข้องหมองใจ จิตนี้ก็เศร้าหมองแล้ว เพราะเหตุนั้น เราจงอย่าอยู่ร่วมกับจิตเช่นนี้เลย จิตอันมีลักษณะโทสะ ขุ่นข้องขุ่นมัวนี้ ไม่ควรแก่เราเลย เมื่อใด จิตนี้ปรากฏขึ้น เราจะปล่อยวาง ไม่ถือสา ไม่วุ่นวาย ไม่หมกมุ่นในจิตเหล่านั้น จะถอนตัวออก ไม่ข้องเกี่ยว ไม่พัวพัน เหตุแห่งความขุ่นข้องของจิตนี้ แท้จริง ไม่ได้เกิดเพราะบุคคลอื่นหรือสิ่งอื่นเลย เพราะหากใจของเราไม่ปรุงแต่ง ไม่นึกคิด ไม่ทบทวนในสิ่งเหล่านั้นจนเกิดความไม่พอใจ ความโกรธจะเกิดแต่ที่ไหน ความโกรธ ความขุ่นข้อง จึงไม่ได้เกิดขึ้น เพราะการกระทำของผู้อื่น เพราะคำพูดของผู้อื่น แต่เกิดขึ้น เพราะการปรุงแต่งของจิต เพราะการดำเนินไปของขันธ์ทั้งห้า เพราะความเป็นไปของนามรูป ใจของเรานี้ เดิมที ว่างเปล่า สะอาด หมดจด ต่อเมื่อถูกกระทบ ผ่านตา ผ่านหู ผ่านจมูก ผ่านลิ้น ผ่านกาย เห็นแสงสีผ่านลูกในตา นามรูปเริ่มดำเนินไป ปรากฏรูปในใจของเรา จิต เริ่มปรุงแต่งความคิด ความคิดนั้น เป็นไปในทิศทางของโทสะ ขุ่นข้องเศร้าหมองไม่พอใจ เมื่อนั้น เกิดอารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์นี้ ความขุ่นมัวเช่นนี้ เรียกว่าทุกขเวทนา จิตของเรานั้น ปรุงแต่งไปตามความทรงจำ เพราะคนผู้นี้ เคยสร้างความไม่พอใจให้เกิดขึ้น จิตจึงจดจำว่า คำพูดของคนผู้นี้ กำลังเป็นไปเพื่อเบียดเบียนเรา การกระทำของคนผู้นี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนเรา แท้จริง การกระทำและคำพูดของคนนั้น อาจไม่ได้ตั้งใจเช่นนั้น แต่เพราะความจำในหัว จดจำไว้ว่า คนผู้นี้มักเบียดเบียนเรา จิต จึงปรุงแต่ง ในทิศทางอันเป็นโทสะ ปรุงแต่งก่อนล่วงหน้า ปรุงแต่งไปว่า เขากำลังตำหนิเรา เขากำลังด่าว่าเรา เขากำลังกระทำสิ่งอันเบียดเบียนต่อเรา แท้จริงแล้ว ความเบียดเบียนของเขา ยังไม่เกิดขึ้น แต่เรานั้น เบียดเบียนตนเองด้วยความคิดไปเสียแล้ว นี่คือความเป็นจริง ที่ปุถุชนคนทั่วไปมองไม่เห็น แต่บุคคลผู้ได้เรียนศึกษาจากพระผู้มีพระภาค จะรู้เห็นตามความจริงข้อนี้ได้ว่า นี่เองที่เรียกว่าการดำเนินไปของนามรูป นี่เองที่เรียกว่า เรานั้น ถูกนามรูปเบียดเบียนเข้าเสียแล้ว นี่เอง ที่เรียกว่า ราคะ โทสะ และโมหะ ล้วนเกิดจากความปรุงแต่งของนามรูปทั้งสิ้น หากนามรูปไม่ดำเนิน ความปรุงแต่งทั้งหลายย่อมสิ้นสุด แต่เพราะเหตุใดเล่า นามรูปจึงดำเนิน เพราะเหตุใดเล่า เราจึงยังคิด ยังปรุงแต่ง ยังสร้างเรื่องราวในหัว เพราะเรารู้สึกว่า ร่างนี้คือร่างของเรา ผู้ต่อว่าร่างนี้ คือผู้กำลังต่อว่าเรา ผู้เบียดเบียนร่างนี้ คือผู้กำลังเบียดเบียนเรา นี่เองที่เรียกว่า ถูกอวิชชาครอบงำแล้ว ถูกความไม่รู้ครอบงำแล้ว เธอช่างไม่รู้เอาเสียเลยว่า ร่างนี้ไม่ใช่ร่างของเธอ เป็นแต่เพียงธาตุดินน้ำลมไฟ เติบโตขึ้นด้วยข้าวสุก และขนมสด ดำเนินไปตามวิถีแห่งอากาศ เมื่อมีอากาศหายใจ ร่างนี้ย่อมดำรงอยู่ได้ ขาดอากาศ ร่างนี้ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ ร่างนี้ไม่เคยเป็นของเธอเลย ร่างนี้เป็นของโลก เป็นของอากาศ เป็นของลมหายใจ ดำรงอยู่และสิ้นสุด เพราะอากาศและคำข้าว ขาดคำข้าวต่อเนื่องหลายวัน ร่างนี้ ก็จะแตกดับ แห้งเหี่ยวตายไป ขาดอากาศหายใจชั่วเจ็ดนาทีสิบนาที ร่างนี้ก็จะตายไป ขาดน้ำช่วงเวลาสามวันห้าวัน ร่างนี้ก็จะแตกดับไป แต่ขาดจิตดวงนี้ ร่างนี้ไม่แตกดับ ยังคงสามารถดำรงอยู่ได้แม้ไม่มีจิต ขอเพียงยังมีคำข้าว มีน้ำ และอากาศ เหมือนที่ยุคสมัยปัจจุบัน สามารถรักษาธาตุขันธ์คือกายเนื้อไว้ได้ ทั้งที่จิตไม่มีครองร่างกายแล้ว ร่างกายเนื้อก็ยังดำรงอยู่ได้ เพราะเหตุนั้นเองย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า ร่างนี้ ไม่ใช่ร่างของเราเลย เพราะเหตุใด เมื่อบุคคลตำหนิร่างนี้ เราจึงเข้าไปยึดถือว่าตำหนิเรา เพราะเหตุใด เมื่อบุคคลหรือสัตว์ใดเบียดเบียนร่างนี้ เราจึงเข้าไปยึดถือว่าเบียดเบียนเรา ความเข้าใจเหล่านั้นเป็นความโง่เขลาอย่างยิ่ง เรานั้น พึงพิจารณา ทำความเข้าใจให้ละเอียด ทำความเข้าใจให้ดี แตกแยกกองขันธ์ ร่างกายนี้อันประกอบด้วยธาตุสี่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เป็นแต่เพียงกายเนื้อ อันเป็นของโลกนี้เท่านั้น ทิ้งกายสังขารไว้กับโลก ทิ้งกายอันประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ คืนให้แก่โลก จิตคลายความยึดมั่นในร่าง จิตคลายความผูกพันในกาย ไม่ยึดถือ ไม่เกี่ยวพัน ไม่ผูกพัน พิจารณาในจิต แม้ในจิตนี้ อันประกอบด้วยนามและรูป ก็เป็นแต่เพียงกองแห่งขันธ์ห้า เกิด ดับ ดำรงไปตามกระบวนการของมันเอง เมื่อนามเกิด ย่อมเกิดรูป เช่น เมื่อมีการปรุงแต่ง รูปในใจจึงเกิดขึ้น เมื่อรูปเกิดจึงเกิดนาม เช่น เมื่อมีรูปในใจปรากฏขึ้น จึงเกิดอารมณ์ เกิดการปรุงแต่ง จิตดวงนี้ ก็เกิดขึ้นเพราะนามกับรูป นามเป็นเหตุให้เกิดรูป รูปเป็นเหตุให้เกิดนาม อารมณ์ทั้งหลาย เกิดเพราะการดำเนินไปของนามรูป มีภาพในใจ จึงเกิดอารมณ์ เกิดอารมณ์ จึงเกิดการปรุงแต่ง เมื่อเกิดการปรุงแต่ง ก็เกิดภาพ เกิดอารมณ์ ความจำที่จดจำ สร้างภาพ สร้างอารมณ์ สร้างแล้วก็เก็บจำ จำแล้วก็สร้างใหม่ สร้างแล้วก็จำใหม่ จำแล้วก็สร้างใหม่ วนเวียนกันอยู่เช่นนี้ ไม่มีเราอยู่ในกระบวนการเหล่านั้นเลย จิตดวงนี้แท้จริง ไม่ต่างจากร่างกายนี้ เป็นแต่เพียง ของของนามรูป เป็นแต่เพียงของของธาตุในโลกนี้ อากาศธาตุ ธาตุลมในโลกนี้เท่านั้น จิตดวงนี้ ไม่ต้องอาศัยเรา ก็ปรุงแต่งความคิดได้เอง ปรุงแต่งอารมณ์ได้เอง ปรุงแต่งภาพได้เอง จดจำเรื่องราว จดจำภาพ จดจำเสียง โดยไม่ต้องมีเราเข้าไปกำหนด ไม่ต้องเข้าไปบอกว่า จงจำภาพนี้ จงจำเสียงนี้ จงจำเรื่องตอนเช้า จงจำเรื่องกลางวัน จงจำเรื่องกลางคืน แม้เรา ไม่เข้าไปบอก นามรูป ก็จดจำทุกสิ่ง ปรุงแต่งทุกสิ่ง เห็นสิ่งใดจำสิ่งนั้น ได้ยินเสียงใดจำเสียงนั้น ตัวเราเสียอีก บอกมันว่า จงอย่าจำเรื่องไม่ดี จงอย่าคิดเรื่องไม่ดี จงอย่าจำเรื่องเศร้า จงอย่าจำความโกรธ แต่กลับไม่เคยสั่งการได้เลย แท้จริง เราไม่เคยเป็นเจ้าของจิตนี้เลยตั้งแต่ต้น ใจสลด หดหู่ จิต ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ปัญญา มองเห็นตามความเป็นจริงว่า แท้จริงแล้ว เรา ไม่เคยเป็นเจ้าของสิ่งใด ทั้งในร่าง ทั้งในจิต ไม่เคยมีสิ่งใด เป็นของของเราเลยตั้งแต่ต้น ความเบื่อหน่ายย่อมเกิดขึ้น ความละอาย่อมเกิดขึ้น ความปล่อยวางย่อมเกิดขึ้น ปัญญา แสงสว่าง ความเข้าใจ ย่อมเกิดขึ้นว่า แท้จริง อารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์เศร้าหมอง อารมณ์ตื่นเต้น อารมณ์ยินดีทั้งหลายใดๆบนโลกนี้ อันเกิดขึ้นกับจิตดวงนี้ ไม่เคยเป็นอารมณ์ของเราเลย เป็นแต่เพียงการปรุงแต่ง ตามกระบวนการของนามรูป รูปเกิด คือได้ยินเสียง ได้เห็นภาพ ได้กลิ่น ได้ลิ้มรส นามจึงเกิด คือ เกิดความจำ เกิดการปรุงแต่ง เกิดการนึกคิด เกิดอารมณ์ เธอทั้งสอง เป็นของกันและกัน เกิดเพราะกันและกัน อาศัยกันและกันเกิดขึ้น ดับลงเพราะการดับของกันและกัน เรานั้น ไม่เคยเกี่ยวข้อง ไม่เคยมีส่วนเกี่ยวพัน ไม่เคยอยู่ร่วมในกระบวนการเหล่านั้นเลย เป็นแต่เพียงเหมือนผู้ชม ที่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ แต่แท้จริง ไม่เคยอยู่ร่วมในเหตุการณ์เหล่านั้นเลย ช่างน่าสมเพช ช่างน่าสังเวช ที่เรานั้น เป็นคนโง่เขลามาเสียนาน ไม่เคยรู้เลยว่า บุตร ที่ไม่เคยเป็นบุตรของตน จะอย่างไรก็ไม่ใช่บุตรของตนอยู่วันยังค่ำ สิ่งใด ไม่ใช่ของเรา สิ่งนั้น ยึดถือไม่ได้ บังคับไม่ได้ บัญชาการไม่ได้ สั่งการไม่ได้ ควรเพียงแค่รู้เห็น แล้วปล่อยวาง อย่าได้ตื่นเต้น กระโตกกระตาก ดิ้นรนไป เพราะสิ่งไม่ใช่ของตนอีกเลย ใจปล่อยวาง รู้เห็นตามความเป็นจริง อารมณ์ ความคิด ความรู้สึก ที่เคยเข้าใจมาโดยตลอดว่า เป็นอารมณ์ของตน เป็นความคิดของตน เป็นความฉลาดของตน เป็นสติปัญญาของตน วันนี้ กลับเพิ่งรู้ความเป็นจริงว่า แท้จริง ไม่เคยเป็นของเราเลยตั้งแต่ต้น เป็นแต่เพียงกระบวนการเอื้อกัน ของนามรูป อิงอาศัยกันเกิด อิงอาศัยกันดับเท่านั้น ลองพิจารณาดูความเป็นจริง สาวหาข้อเท็จจริงนี้ด้วยปัญญาของตนเองอีกครั้ง จากนั้นก่อนออกจากสมาธิ อย่าลืมอุทิศกุศลให้แก่ทุกดวงวิญญาณ ที่ปรารถนาตั้งใจจะอุทิศกุศลนะคะ ในเวลานี้ ขอให้ทุกท่าน พิจารณาและทำความเข้าใจ สิ่งที่กล่าวมาดังกล่าวด้วยตนเองอีกครั้งนะคะ สาวหาด้วยความคิดและความเข้าใจ หาคำตอบด้วยตนเอง ด้วยคำพูด ด้วยภาษา ด้วยความเข้าใจของตนเอง เพื่อเข้าถึงความจริงว่า อารมณ์ ความคิด ความรู้สึก และสิ่งใดๆที่เป็นไป ในกายและในจิตนี้ ไม่เคยเป็นของเราเลย